สวัสดีครับ วันนี้ Tira Mobile น่าจะประมาณปลายเดือนมิถุนายนครับ สองพันยี่สิบสาม ทาง Realme จะเปิดตัว Realme สิบเอ็ด Pro Series เป็นมือถือที่ดีไซน์สวยออกแบบโดยดีไซเนอร์ชื่อดังของ Gucci ก็จะมีอยู่ด้วยกัน สอง รุ่นก็คือ Realme สิบเอ็ด Pro ห้า จี และก็ Realme สิบเอ็ด Pro Plus ห้า จี ทางด้านฝาหลังทำมาจากหนังเทียมวีแกนผสานกับโมดูลกล้องทรงวงกลมทำให้ดูหรูหราสวยงาม ซึ่งมือถือปัจจุบันครับที่ดีไซน์แบบนี้หาค่อนข้างยาก ส่วนมากก็จะเป็นพลาสติกหรือว่ากระจกในเรื่องความสวยงามความหรูหราครับ ให้เต็มร้อยไปเลย ส่วนความชอบส่วนบุคคลนะครับ ตรงนี้ชอบใครชอบมัน ข้อแตกต่างจากรูปร่างหน้าตาครับ Realme สิบเอ็ด Pro ห้า จี จากภาพที่เห็นครับก็จะเป็นสีดำออกด้านๆ ส่วนสีอื่นครับต้องรอลุ้นว่ามีสีไหนที่วางจำหน่ายบ้าง สังเกตจากเส้นด้านหลังครับ ตรงนี้ก็จะไม่มีเส้นที่เป็นรอยเย็บตะเข็บ ต่างจากรุ่นพี่อย่าง Realme สิบเอ็ด Pro Plus ห้า จี ก็จะมีลวดลายด้านหลังครับ เป็นรอยเย็บรอยตะเข็บ จุดนี้ครับเป็นข้อแตกต่างของฝาหลัง อย่างแรกเลยครับ เรามาดูสเปคหน้าจอกันก่อน ทั้งสองรุ่นใช้หน้าจอเดียวกัน ขนาดของจอก็คือ หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียดจอครับ Full เอช ดี Plus ทั้งสองรุ่นครับจะดีไซน์จอมาเป็นจอโค้ง ชนิดจอ AMOLED รองรับ เอช ดี อาร์ สิบ Plus Refresh Rate สูงสุดครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ทั้งสองรุ่นจะออกแบบกล้องหน้าครับ และก็ตัวเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือจะอยู่ใต้จอ ทำให้ดูหรูหราขอบเครื่องบางลง ต่อมาครับมาดูขนาดของเครื่อง Realme สิบเอ็ด Pro Plus ห้า จี บางเพียง แปดจุดแปด มิลลิเมตร หนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า กรัม ทางด้านรุ่น สิบเอ็ด Pro เบากว่าอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม กรัม ต่อมาครับมาดูทางด้านระบบปฏิบัติการ ทั้งสองรุ่นครับจะเป็น Realme ยู ไอ สี่จุดศูนย์ ครอบทับด้วย Android สิบสาม ตัวใหม่ ซี พี ยู ของทั้งสองรุ่นจะใช้เป็นตัวเดียวกัน ก็คือ MediaTek Dimensity เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ ก็จะเป็น ห้า จี Chipset ทางด้าน จี พี ยู จะใช้เป็นตัว Mali จี หกแปด มาดูข้อแตกต่างของทั้งสองรุ่นก็คือเจ้าแรมกับรอมนี่แหละครับ รุ่นพี่อย่าง Realme สิบเอ็ด Pro Plus ห้า จี ให้แรมมาอยู่ที่ สิบสอง กิกะไบต์ ความจำเครื่องอยู่ที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ในส่วนของรุ่นน้องอย่าง Realme สิบเอ็ด Pro ห้า จี ให้แรมมาอยู่ที่ แปด กิกะไบต์ ความจำเครื่องอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ทั้งสองรุ่นครับสามารถขยายแรมได้ ส่วนมากมือถือก็จะขยายแรมครับ ก็คืออย่างเช่นว่า แปดบวกแปด หรือว่า สิบสองบวกสิบสอง ครับ จะขยายประมาณเท่าตัวหนึ่ง มาดูจุดเด่นอีกจุดหนึ่งครับ ทั้งคู่ให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ รุ่นพี่อย่าง สิบเอ็ด Pro Plus ห้า จี ชาร์จเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อย วัตต์ รุ่นน้องอย่าง Realme สิบเอ็ด Pro ห้า จี ชาร์จเร็วอยู่ที่ หกสิบเจ็ด วัตต์ Realme เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งที่ดีไซน์ระบบชาร์จออกมาได้ดีมากครับ SuperVOOC หนึ่งร้อย วัตต์กับ หกสิบเจ็ด วัตต์ จุดนี้ก็จะเห็นข้อแตกต่างอย่างชัดเจนครับระหว่าง สอง รุ่น ต่อมาครับมาดูจุดเด่นจุดขายในท้องตลาดอีกจุดหนึ่งก็คือกล้องถ่ายรูป มาดูทางด้านกล้องหลัก รุ่นพี่อย่าง Realme สิบเอ็ด Pro Plus ห้า จี ให้ความละเอียดมาที่ สองร้อย ล้านพิกเซล มาพร้อมกับ Super โอ ไอ เอส กันสั่น ซึ่งทาง Realme เคลมว่านิ่งมั่นคงเสถียร ทางด้านน้องเล็กอย่าง Realme สิบเอ็ด Pro ห้า จี ให้ความละเอียดกล้องหลักมาอยู่ที่ หนึ่งร้อย ล้านพิกเซล รองรับระบบการสั่นไหว โอ ไอ เอส เช่นกัน ข้อแตกต่างจุดที่หนึ่งครับ รุ่นพี่อย่าง สิบเอ็ด Pro Plus ห้า จี ให้กล้องมาเยอะกว่าอยู่ที่ สองร้อย ล้านพิกเซล รุ่น สิบเอ็ด Pro Plus ครับให้กล้องมาอยู่ที่ สาม เลน ก็จะมีเลนส์ macro ครับสำหรับถ่ายระยะใกล้อยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล แล้วก็มีเลนส์ถ่ายมุมกว้างครับ Ultra Wide อยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล มาพร้อมกับแฟลช แอล อี ดี แตกต่างกับ Realme สิบเอ็ด Pro ห้า จี รุ่นน้องนะครับ ก็คือเลนส์หลักจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย ล้านพิกเซล ก็จะมีเลนส์ช่วยครับก็คือเลนส์ Portrait ก็อยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล ถ้าจะเอาเรื่องกล้องครับรุ่นพี่อย่าง Realme สิบเอ็ด Pro Plus ห้า จี จะครอบคลุมการใช้งานมากกว่า ก็ว่ากันไปตามงบประมาณและก็ราคานะครับจุดนี้ ต่อมามาดูทางด้านกล้องหน้า Realme สิบเอ็ด Pro Plus ห้า จี ให้กล้องหน้ามาอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซล ส่วนรุ่นน้องอย่าง สิบเอ็ด Pro ให้มาอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซล ตรงนี้ก็จะเป็นข้อแตกต่างของกล้องหน้าทั้งคู่นะครับ ต่อมามาดูงานวิดีโอของทั้งสองรุ่น ทั้งสองรุ่นครับสามารถถ่ายวิดีโอด้านหลัง สูงสุดจะอยู่ที่ สี่ เค สามสิบ เฟรมต่อวินาที พร้อมกับระบบกันสั่น โอ ไอ เอส ในด้านของวิดีโอด้านหน้า ถ่ายได้สูงสุดนะครับอยู่ที่ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรมต่อวินาที ต่อมาครับมาดูสเปคพื้นฐานทางด้านอื่นๆ ทั้งสองรุ่นครับจะสเปคเดียวกันเลย ก็คือครับสแกนลายนิ้วมือใต้จอ มีระบบจดจำใบหน้าหรือว่าสแกนใบหน้าบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดสอง ทั้งคู่ครับจะเป็นลำโพงสเตอริโอ ทางด้านลำโพงครับจะดีไซน์ไว้ด้านบนและก็ด้านล่าง มีระบบกันน้ำได้ชั่วคราว ทั้งสองรุ่นมีไมโครโฟนตัดเสียงรบกวน สอง ตัว สามารถใส่ได้ สอง ซิม สอง จี สาม จี สี่ จี และก็ ห้า จี ครับตามชื่อรุ่นเลย มาดูทางด้านของแถมภายในกล่องครับ ทั้งสองรุ่นก็จะแถมเหมือนกันก็คือเคสใส เข็มจิ้มซิมคู่มือ หัวชาร์จ และก็สาย ยู เอส บี แบบ Type C ในส่วนของ gift set หรือว่าโปรโมชั่นอื่นๆครับ รอวันเปิดตัวรีบจับรีบจองกันได้เลย ดังที่กล่าวมาครับก็เป็นข้อมูลเพื่อให้ท่านๆครับมีข้อมูลในการตัดสินใจเลือกซื้อ ในส่วนของราคาที่วางจำหน่ายครับ น่าจะประมาณหมื่นต้นๆขึ้นไป รอวันเปิดตัวอย่างเป็นทางการอีกทีนึงนะครับสำหรับราคา ถ้าชอบคลิปแบบนี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Tira Mobile ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ